สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน ตอนเช้าๆพาน้องแมวขึ้นมาดูนกค่ะพี่น้อง นู่นน่ะนกบินเห็นไหมครับอู้ น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยนกบินนกบินนกบิน อย่าดึงลูกอย่าดึง นั่นน่ะดูนกดีกว่าเนอะนะ อุ้ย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  นกน้อยนกน้อยนั่นน่ะนกน้อยนกน้อย จะนกน้อยคอยบินสู่เวหา เจ้าทาลาลื่นลมชมชื่นนั่นน่ะ นกน้อยบินอยู่ ที่สายไฟอ่ะลูก หืมเสียงอะไร เสียงอะไรเสียงอะไร เดี๋ยวเปิดอากาศเข้าก่อน ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ชอบไอ้ตัวนี้ค่ะ ทีนี้ไม่ดูนกแล้วสนใจซิลิโคน เจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหา เบื่อดูนกแล้วเหรอลูกนี่ เจอไหมนกเจอไหม เจอนกไหมครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกแรงใจเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม วันนี้ครูคำพันธุ์ก็ เป็นวันหยุดยาว3 วันก็มาที่บ้านชัยภูมิ ได้พาน้องแมวมาวิ่งเล่น บนบ้านมาดูนก นี่ตรงตัวนี้ก็เล่นซิลิโคนค่ะเนี่ย ไม่รู้เขาดูอะไร ดูนกเหรอลูกอุ้ย เห็นไหมนกอ่ะ ไอหมาน้อยลูกแม่ ดึงดึงดึงเดี๋ยวดึงดึงดึงเจอนกไหมลูก เฝ้าดูนก ได้แต่มองก็ยังดีเนาะ ได้แต่มองก็ยังดี เอ้าไหนนกอ่ะ นกอยู่ไหนลูก หืม โอ้ยโอ้ยนกนกนก นก นกมาเกาะสายไฟ อุ้ย อุ้ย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  เห็นนกด้วยแหละเห็นนกด้วยแหละดึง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 โอ้ยโอ้ย นกเยอะเลยนกเยอะเลย เฝ้าดูนกอย่างตั้งใจเลยค่ะพอดีเห็นนกกระจิบมาเกาะอยู่บนสายไฟ ข้างบ้าน มองกันใหญ่เลย3ตัวเนี้ย อันนี้ก็ไม่สนใจอะไรเลย ไม่ได้ แม่ให้กินไม่ได้เดี๋ยวมันอันตราย อันตรายอันตราย วายหายแล้ว กินไม่ได้แล้ว นี่ค่ะ นก ดูนก ดูนก ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน กำลังใจน้องแมว น้องแมวเล่นดูนกอยู่นี่ค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ถ่ายทอดในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ แล้วก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่อง่าม ชมชื่น แล้วก็เกี่ยวกับวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ พอมีพออยู่พอกิน ขอบคุณหลายๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณที่เยี่ยมชมติดตาม นี่ก็จะให้เห็นบรรยากาศน้องแมว น้องแมวเล่นตามอัธยาศัยค่ะ นี่ค่ะ เขามีความสุขค่ะ นี่ค่ะ ตอนเช้าๆ เปิดหน้าต่างให้อากาศเข้า นี่แหละคือน้องแมวมีความสุขอะค่ะ แบบเนี้ย ปิ้นท้องปิ้นหงายอยู่จั่งซี้นะ คือเขามีความสุข เฝ้าดูนก ขอบคุณ FC มากๆนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ ครูคำพันธุ์จะไม่ถ่ายคลิปยาว ไม่ถ่ายคลิปยาวมาก โอเคค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ